เฮ้ย 10,000 เริ่มนี้ไม่ขอประมูลแล้วกัน เปิดยังไงมันก็ไม่ได้ยินเสียงอะในคลิปนั้นนะ ได้ยินเสียงเพลง เฮ้ย มารีวิวเมกากบ ตอนนี้ของเราก็ครบเป็นที่เรียบร้อย คือใช้อันนี้น้อยมากใช้แค่10อัน ไม่รู้ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟเมกามอนหรือพ็อกเก็ตมันจะเป็นแบบนี้ไหม ถ้าใช้อันนี้ก็ถือว่าโคตรคุ้ม แต่ก็ใช้สีนี้เยอะนะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนานมาก กว่าจะเก็บได้ แล้วก็ใช้นี้20เป็นไอเทมอัพดาวแล้วก็เศษ เอาไว้อัพตำนาน ชื่ออ่านไม่ออกลืมไปแล้ว มา ฮะ อ๋อโอ้ยก็ไม่จัดเข้ามาเนาะ ตกลงดีครับ ไม่ดูยูทูบแล้วกันแม่งกว่ามันจะอัพอันนี้เสร็จ มาแล้วโอ้โหยืด X Smart Dog โอ้โคตรเท่ ได้แล้วได้แล้ว กูไม่ปั่นอ่ะบอกเลยกูไม่ปั่น กูปั่นแค่นี้พอละ โอเค ถ้าได้ผมไปดูจากเปรียบเทียบนะจีนแท้กับอันนี้จะเป็นคล้ายๆจีนเถื่อนหน่อย ตอนออก skill จะแตกต่างกันอยู่แค่ตอนออกนะแต่พวก skill ดับฉากนู่นนี่ก็ยังเหมือนเดิม มาเริ่มต้นที่แปล skill เก็กโคงะเลย เมกาส่วนมากเขาจะเรียกว่าเก็กโคงะนะไม่รู้ว่าถูกเปล่า ที่มันรวมร่างกับซาโตชินั่นแหละ เก็กโคงะควบแน่นชูริเคนน้ำขนาดเล็กแล้วขว้างไป อย่างเป้าหมายสู่ตัวเดียวเรียงลำดับจากความเร็ว โจมตี แม่งยาวใช่ไหมเลยถ้าเอาตรงๆนะเดี๋ยวเอาใหม่เก็กโคงะควบแน่นชูริเคนน้ำขนาดเล็กแล้วขว้างไปยังเป้าหมายตัวเดียว อย่างรวดเร็วลำดับความสำคัญคือความเร็วโจมตีที่ช้าที่สุดสร้างความเสียหายพิเศษ 100% บวกพลังโจมตี 96 เพิ่มความเสียหาย 10% ของความเร็วเป้าหมายและเพิ่ม 10% ช่องโหว่แบบน้ำซ้อนได้ 3 ชั้นได้ 2 รอบ มันตัวนี้จะโจมตีศัตรูที่มีความเร็ว ช้าที่สุด และก็จะเพิ่ม 10% ของความเร็วของเป้าหมายหมายถึงเพิ่มความเร็วตัวเองอะ และเพิ่ม 10% ช่องโหว่แบบอะไรแบบน้ำซ้อนได้ 3 ชั้นใช้ 2 รอบ ไปหาเอาเองว่าช่องโหว่แบบน้ำมันหมายถึงอะไร อันนี้จะเป็นธาตุน้ำกับปีศาจส่วนค่าความสัมพันธ์โอ้กูต้องไปเอาไหมเนี่ย ขนาดตัวนั้นที่ไม่มีเมกาผมยังไม่เอาละเอียดเลย ค่าความสัมพันธ์ก็จะประมาณนี้ดูเอง ไคโอกาด้วยไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปลดแค่อันเดียวปิกาจูเอสบอกแม่งหาไม่เจอ ไม่ใช่ปิกาจูอีทบวกดีตัวนั้นปิกาจูใส่หมวก เอ้ยมาดูที่ skill 2ธาตุมืด อันนี้ยาวหน่อยนะมันอาจจะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย Gekkokaย่อดาบคูนานิซุยอันนี้ผมแปลเอาเองนะ เนื่องจากมันแปลได้อังกฤษแล้วผมเอาไปแปลในนั้นอีกทีหนึ่งก็ไปค้นหาใน Google อีกทีหนึ่ง หลายชั้นมาก ไว้ในมือแล้ววิ่งอย่างรวดเร็ว ตัด และตัดเพื่อโจมตีว่าศัตรูตัวเดียวเรียงลำดับจากความเร็วอันนี้จะข้ามนะมันจะโจมตีศัตรูที่มีความเร็วช้าที่สุดประมาณนั้น ทำให้ก่อนเกิดการโจมตีพิเศษ 180% สร้างความเสียหาย 192 damage ความเสียหาย โอกาส 100% ที่จะ stun เป้าหมาย 1 ครั้งรวมและ ปัดเป่า1ใน เอฟเฟกต์ buff ของมันหากไม่มีการกำจัด buff หรือเป้าหมายมีเอฟเฟกต์ debuff ประเภทความเร็ว กระเด็นกลับ เป้าหมายเป็นเวลา 2 รอบและมีความเร็ว และมีความเป็นไปได้เท่ากับอัตราความแตกต่างของความเร็ว บวกจำนวนศัตรู ครั้งแรกต้องเปิดใช้งานในสถานะที่ตั้ง โคนเงาน้ำ เป็นตัว stand-in และซ่อนตัวไม่ให้ศัตรูเลือก เมื่อโคนเงาน้ำพังหลัง เมื่อ ไง ร่างเงาน้ำพัง ร่างกายจริงจะปรากฏตัวทันที ประมาณนั้น กระเด็นกลับ ว่างเป้าหมายไว้ที่ส่วนท้ายของ แถบ action หากเป้าหมายอยู่ที่จุดสิ้นสุดแล้วจะลดความโกรธลง 200 แต้ม โคนเงาน้ำสืบทอดคุณสมบัติของตัวเอง 40% และจะต้านทานและแบ่งปันความเสียหาย พาสซีฟทั้งหมดที่ร่างกายได้รับโคนเงาน้ำจะหายไปหลังจากได้รับการโจมตีใช้งานหรือรับความเสียหายแบบพลัดถิ่นมากเกินไป พูดง่ายเลย skill อันนี้ถ้าเป็น Gekkoka ไอ้ Gekkoka เรื่องแบบยังไม่ mega นะ มันจะมีโอกาส 50% ที่จะ stun แค่ 50-50 แต่นี่คือ stun แบบการันตี 100% แล้วก็จะสร้าง ความเร็วน้ำอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นมาถ้าใครฟังทันก็นั่นแหละนะ ก็จะลดความโกรธด้วยถือว่า skill เป็นโคตรดีเลยความโกรธก็หมายถึงเกรด ulti นะเผื่อใครยังไม่รู้ ก็จะลดความ200แต้มนี่มันเยอะเปล่าวะน่าจะเยอะนะ กิราติน่ามันลดเกรด ulti ประมาณเท่าไหร่วะ อันนี้ไม่แน่ใจ มาดูที่ ulti Gekkoka เปิดใช้ งานความลับสุดยอดของนินจาน้ำ เปลี่ยนชูริเคนน้ำขนาดยักษ์ให้กลายเป็นทองและ ให้เป็นทองคำและบินไปยังเป้าหมาย ศัตรูที่มีความเร็วช้าที่สุด ขโมย 30% ของอัตราการโจมตี critical ของเป้าหมาย และ 40% ของการโจมตี critical 2 รอบ สร้างความเสียหายพิเศษ 540% บวกพลังโจมตี 360 damage พร้อมดูดเลือด 30% หากความเร็ว ของเป้าหมายต่ำกว่าตนเอง 40% ขึ้นไป หรือพลังชีวิตของเป้าหมายต่ำกว่า 10% รวมความตาย หลังจากการโจมตีนี้ จะเพิ่มให้กับศัตรูทั้งหมด 1 นัดข้าม มันจะเป็นคลื่นน้ำ กำจัด ให้ทั้งงาน <laughs> ให้อะไรนะกำจัดให้ทั้งงาน 2 ครั้ง น่าจะเป็นกำจัด ทั้งเหรอ กำจัดให้ ทีมแล้วกันนะจะกำจัดให้ทีม 2 ครั้ง คลื่นน้ำ อันนี้มันคือมันจะแตกต่างกันนะ ข้ามน้ำกับทำลายคลื่นน้ำ คือเอฟเฟกต์นี้มันเหมือนกัน ผมจะเรียกรวมกันเลยว่าคลื่นน้ำแล้วกัน สร้างความเสียหาย 60% ของการโจมตีพิเศษ บวก 10% ของขีดจำกัดบนความเสียหายจริงของเป้าหมาย สูงสุด 1,000% ของการโจมตีพิเศษของมันเอง เพิ่มความเสียหาย 2 เท่าให้กับ monster ใน dungeon และต้องเปิดใช้งาน มึงเอาไปใช้ใน dungeon หรือวะเนี่ย ปลดล็อก10ดาว ทุกๆ 3 ครั้งของการโจมตีปกติจะเข้าสู่สถานะ Shadow Kill เรียกโคลนเงาน้ำมาแทนและเสริมความแข็งแกร่งให้ กับ นิพพานอีกแล้ว นิพพานอะไรไงถึงไง ให้กับนิพพาน ให้กับทีมแล้วกัน ให้กับทีมถัดไป เพื่อให้นิพพานมีผล ให้กับทีมมีผล ของการเชื่อมโยงเงาน้ำ การผสมผสานเงาน้ำ เรียกร่างโคลนเงาน้ำได้สูงสุด 5 ตัวขึ้นไปใน อากาศ พื้นฐาน 2 แต่ละครั้ง ที่ พื้นฐาน 2 แต่ละครั้งที่ความเร็วปัจจุบันสูงสุดกว่าความเร็วเริ่มต้น 15% จะเรียก ร่างโคลนเงาน้ำเพิ่ม รวมพลังปล่อยชูริเคนเพื่อโจมตีศัตรูแบบสุ่ม สร้างความเสียหาย เฉพาะ 200% ให้กับโคลนเงาน้ำ เอาย่อๆที่มันใกล้สุดแล้วกันศัตรูแบบสุ่มจะสร้างความเสียหายเฉพาะ 200% ให้กับโคนเงาน้ำ อันนี้ไม่เข้าใจเท่าไหร่ ก็น่าจะเป็นสร้างความเสียหายแค่ 200% แบบล็อกไว้ต่อให้ skill นี้จะปาสัก 500 200 ก็น่าจะล็อกที่ 200% หรือไม่เกินประมาณนี้ มาดูที่ passive skill ตายแล้วดูพอ โอ้ย ไปกินน้ำก่อนดีไหมเนี่ย ความลึกลับของนินจานะครับ เฮ้ยยาวมากนะจริงๆนะความลึกลับของน้ำนินจา โอ้โห เปลี่ยนใหม่เลยความลึกลับของนินจาน้ำเมื่อความเร็วในการ โจมตีต่ำกว่าของเป้าหมาย จะเพิกเฉยต่อการป้องกันพิเศษ 20% ของมัน ยิ่งความแตกต่างของความเร็วระหว่างตัวเองกับเป้าหมายที่โจมตี มากกว่า ที่โจมตี มากความเสียหายเพิ่มเติมก็จะ ยิ่งสูงขึ้น ทุกๆ 1% ของความเสียหาย ของความเร็วจะเพิ่มขึ้นความเสียหายของตัวเอง 3% และสูงสุดสามารถเพิ่มได้ อีก 100% หลังจากการโจมตีมีความเป็นไปได้เท่ากับอัตราส่วนของความแตกต่างของความเร็ว ระหว่างทั้งสองฝ่าย เพื่อเพิ่มเครื่องหมายชูริเคนน้ำให้กับเป้าหมาย ชูริเคนน้ำ 10% ช่องโหว่ประเภทน้ำเมื่อเพื่อนโจมตีเป้าหมายมันจะทำการโจมตีทั่วไป และกินเครื่องหมายชูริเคนน้ำของเป้าหมาย ดาบแปลงลิมโบ คืออันนี้ มันเป็นอังกฤษ ไม่ใช่มันไม่เชิงอังกฤษหรอกถ้าอังกฤษจะให้เพื่อนแปลได้อยู่แต่อันนี้มันแบบไม่ค่อยมีความหมายเท่าไหร่ มันแปลได้แค่คำว่าดาบแปลงแล้วก็อะไรไม่รู้ผมเลยแก้เป็น ลิมโบ ดาบแปลงลิมโบหลังจากที่ skill ประเภทน้ำลงมือจะได้รับลิมโบ1ชั้นลิมโบน่าจะเป็น passive อะไรพิเศษนี่แหละ เมื่อการโจมตีปฏิเสธและการควบคุมในตัวเองถูกกำจัด หรือเมื่อการได้รับของ ตูถูกกำจัดจะได้รับลิมโบ1ชั้นและได้รับ4ชั้นเมื่อ skill เอฟเฟกต์การควบคุมสิ้นสุดลงตามธรรมชาติลิมโบ เมื่อถึง6ชั้นจะกินทุกชั้นที่กระตุ้นร่างน้ำให้ห่อหุ้มตัวเองร่างน้ำก่อที่สามารถดูดซับความเสียหายจากการโจมตีพิเศษ 400% ความต้านทานการโดนโจมตีแบบ critical เพิ่มขึ้น 100% โบนัส damage skill เพิ่มขึ้น 30% เบอร์ turn ไปเรื่อยๆจนกว่าโล่จะพังหรือหมดรอบใหญ่ เมื่อร่างน้ำหายไป การไหลของน้ำควบแน่นจากด้านหลัง เป็นชูริเคนน้ำขนาดยักษ์และเกิดรอบใหม่ เมื่อคุณมีชูริเคนน้ำยักษ์ สามารถกินชูริเคนน้ำยักษ์และปล่อยออกมาอย่างไม่น่าเชื่อ สกิลเอฟเฟกต์จะเย็นลงเป็นเวลา2รอบใหญ่ ริมโบเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มความเร็ว 5% และความต้านทาน 10% หลับต่อดีกว่า ยังไม่หมดนะเนี่ย ยังเหลือต้องปลดล็อกไปดาวแล้วก็อะไรอีกเยอะโอ้ พลังพันธะ น่าจะพลังพันธมิตร สำหรับประเภทน้ำหรือเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนที่เข้าสู่สนามประลอง รับชั้นของพลังสายสัมพันธ์ เอฟเฟกต์พิเศษ เพิ่มการโจมตีพิเศษ 2% ดูดเลือด 2% ขีดจำกัด สูงสุด 20 ชั้น โอ้โห เยอะจริง และได้รับ 1 ชั้นเมื่อคุณร่วมมือกับตัวเอง พลังแห่งพันธมิตร เมื่อได้รับเชิญให้ต่อสู้หรือปกป้อง จะได้รับพลังแห่งพันธมิตร 2 ชั้น เมื่อเป็นเจ้าของพลังแห่งพันธมิตร เมื่อคุณได้รับความเสียหายร้ายแรง หากคุณมีพันธมิตรอื่นๆอยู่ด้วย คุณสามารถชะลอการตายได้1รอบ ปลดล็อก8ดาว ในตอนเริ่มเกม จำนวนชั้นของลิมโบที่สอดคล้องกัน จะได้รับตามจำนวนระบบน้ำที่เป็นเอฟเฟกต์ ความเร็วที่เพิ่มขึ้นจากลิมโบ สามารถคงไว้อย่างถาวร 50% เมื่อบริโภค โอ้ อะไรเนี่ย ร่างน้ำ การป้องกันจะทำงานทันที หลังจากได้รับความเสียหายร้ายแรง เอ้ย เริ่มคอแห้ง 1 ครั้ง เงาน้ำโจมตีสไปร์ก่อนเริ่มรอบใหญ่ เพิ่มเครื่องหมายชูริเคนน้ำให้กับศัตรูแบบสุ่มและสร้างความเสียหายจากการโจมตีพิเศษ 80% ไม่ต้องอธิบาย คอแห้งแล้ว เฮ้ย ขอพัก3วิ 1 2 3 ตัวนี้นะ คือถ้าเป็นตอนนี้นะ ถ้ามันอัพมาเดี๋ยวเข้าบล็อกเก็ตหรือเมกามอน คือมา อะไรนะ ไม่ใช่ดิ พอสซัม จะเรียกได้ว่าตกยุคไปเลยทันที เนื่องจากตัวนี้มี ulti ที่แรงแล้วก็ skill ที่โกงกว่าพอสซัมโคตรมาก โคตรจะมากๆเลย ก็คือมัน combo กับทีมธาตุน้ำ แล้วคือมันสอดคล้องกับ ไคโอก้าพอดี ที่ตัวนี้จะเป็นตัวแบกของทีมพอดีด้วย ถ้าช่วงที่มันมีก้าเข้านะ คือ2ตัวนี้ ถ้ายืนคู่กันเมื่อไหร่บอกเลยทีมอีกฝ่ายหนึ่งยับแน่นอน เนื่องจากตัวนี้ต้องมีทีมธาตุน้ำ1ตัวถึง2ตัว ซึ่งคนนี้เขาใช้2ตัวถือว่าเป็นตัวที่โอเคมาก ตัวนี้จะเป็นสับ ซึ่งถ้าจัดทีมประมาณนี้บอกเลย เอาลงยาก ไม่รวมนะไม่ถึง3ตัวนี้ ไคโอก้า เกโคนะ แล้วก็ตัวน้ำนี่ลืมชื่ออีกนะ ก็จะประมาณนี้ 3ตัวนี้บอกเลย มันจะไม่มีใครเอาลงได้ง่ายๆ เว้นแต่ว่าพลังมันจะห่างชั้นประมาณกันประมาณนี้นะ จำได้ว่า จำได้ โอ้ สวัสดีจ้า แม่ อยากให้รีวิวเลยนะ แล้วมันต้องมานั่งรอ อัปเดตเสร็จแล้วเหรอ โอ้ย น้ำตาจะไหล เสียง ได้ยินหรือไม่ได้ยินก็ช่าง แต่ผมจะพูดแล้วกัน ผมจะถอดไมค์แล้วเสียบใหม่นะ ถ้าผมทำแบบนี้โอกาสบั๊กมันจะมีน้อย เท่าที่ผมเคยลองใน Pocket นะ แต่อันนี้มันไม่ได้ยินเสียงเลย เอาในไหนดี มันไม่มีทีมสตัน อันนี้แล้วกัน เฮ้ย ช่วงแรกมันมีสตันนี่หว่า เอานี้แล้วกัน ไปเลยลูกพ่อ นอนต่อ ไม่ติดชูริเคนน้ำแฮะอีกฝ่ายหนึ่ง เอาสปีด3ซ้ำแป้อะไร มาดูที่สกิลหนึ่งจะเป็นการโจมตีเป้าหมายตัวเดียว มันไม่ได้ล็อกว่าตัวไหนจะมีความโจมตีต่ำ อันนี้มันแค่แนะนำ แนะนำก็ตีไปเลย โคตรเท่ นี่ไงชูริเคนน้ำ อย่าโปรดอย่าสตัน พี่ก็ลืมนึกเหมือนกัน โอ้เจริญแล้วกู นอนต่อ ไอ้ใครวะ สวยได้ก่อนน้ำมาด้วย อู้ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนอะไรนะ ปิกาจูมันโดนอะไรนะเมื่อกี้ อุ้ย ดาวกระจายน้ำโคตรใหญ่ จัดไปเลยลูกว่า 200,000 นี่ขนาดไม่ได้อัพ เอ้ย มันโดนอะไรอ่ะ น่าจะเป็นภาษีอะไรสักอย่าง ที่เกี่ยวกับความเร็ว <laughs> กูไม่รู้ ใช้สกิลแล้วกูนอนรอมันดีกว่า แตกเรียบ ปะโถตรงผมคอแห้ง เฮ้ย ภาษีมันก็คือ ติดตามไม่ได้ตีนะครับ มาถึงคลื่นน้ำมาพูดไง ภาษีเมื่อกี้ที่มันโจมตีก็นั่นก็คือคลื่นน้ำ จะโจมตีศัตรูทั้งหมด เข้าใจนะ เดี๋ยวก็มีคนถามอีก เชื่อไม่เป็นไร ใจคิวหนึ่งไป ตูม ไม่ตูมเว้ย ลูกพี่รีดีกว่า เฮ้ยนี่ไงชูริเคนน้ำมันต้องเป็นแบบนี้ ตัวพวกนั้นมันตายเร็วเกินอ่ะมันเลยไม่เห็นนะ โอเค เออดีเลย เออนั่นไงร่างน้ำโอ้ ดูไม่ทันแม่งก็น้อยชิบหาย ดูมันตีเลย ได้ยินเสียงเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เออไม่ได้ยินเสียงหรอกมั้งดูอันนี้ก็เท่นะ นี่ต้องพากไปด้วยไงมันถึงเท่ สุดยอดนินจา ไม่ตากก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว นี่ขนาดยังไม่ได้อัพ ปิ้ง โอ้โหเปียว This is man dog.